สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำของทอดทานเล่นทำง่าย เต้าหู้พวงยัดไส้หมูสับทอด ทำกินก็อร่อยทำขายก็ปังค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะเตรียมหมูสับสำหรับนำมาหมักก่อนนะคะ ใส่หมูสับลงไป แครอทซอย แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เหยาะด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็พริกไทย แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ เสร็จแล้วมาเตรียมเต้าหู้พวงหรือเต้าหู้ที่ใส่เย็นตาโฟ เต้าหู้ที่ใส่พะโล้นะคะ นำออกมาจากพวงเลยนะคะ แล้วเราจะทำการแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งเป็นเส้นทะแยงแบบนี้เลยค่ะ อยากทานเท่าไหร่ก็หั่นมาเท่านั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนำช้อนนะคะ มาควักไส้ที่อยู่ข้างในออกนะคะ เป็นไส้ฟองเต้าหู้ แล้วนำหมูสับที่หมักเอาไว้นะคะ ยัดเข้าไปเป็นไส้เลยค่ะ ใส่เข้าไปในเต้าหู้เลยนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ทำทานเองยัดไส้แน่นๆเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายตอกไข่ออกมาหนึ่งฟองนะคะ แล้วตีให้ไข่เข้าเนื้อกันแบบนี้ค่ะ นำไข่มาทาบริเวณที่เป็นหน้าเนื้อหมูสับกับเต้าหู้นะคะ การทาแบบนี้จะทำให้เวลาทอด หมูกับเต้าหู้จะไม่หลุดออกจากกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็นำเต้าหู้ลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ข้างในของเนื้อหมูสับจะได้สุกทั่ว ถ้าไฟแรงเกินไปข้างนอกอาจจะไหม้ได้แต่ข้างในไม่สุก หรือถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไปมันจะอมน้ำมันนะคะ เต้าหู้ยัดไส้หมูสับสุกทั่วแล้ว นำขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลย จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นของว่างทานเล่นที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มบ๊วยหรือซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ได้หมดทุกน้ำจิ้มเลยนะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็อร่อยมากๆค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน ว่างๆเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะ